น้องแชงทำเรื่องอีกแล้วนะคะ เรียกว่าน้องแชงและpsyกังนัมสไตล์จำได้หรือเปล่ากับคอนเสิร์ตนะคะ ที่เพิ่งผ่านไปแล้วแบบโอ้โห คนดูนี่ทะลักทะลวงมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่รวบรวมเนาะศิลปินดังเอาไว้ค่ะ ก็เลยมีการฉ้อโกงตั๋วบัตรคอนเสิร์ตกันด้วยนะ ล่าสุดค่ะหัวหน้าสถานีดับเพลิงคนหนึ่งเขาก็ถูกสอบสวนนะคะ หลังถูกกล่าวหาว่าได้บัตรคอนเสิร์ตpsyจำนวนถึง 80 ใบค่ะ จากบริษัทของผู้จัดการแสดงนะคะ แต่เขาบอกว่าได้มาด้วยการทุจริตนี่แหละ ซึ่งทางทีมสอบสวนอาชญากรรมเศรษฐกิจและต่อต้านการทุจริตของสำนักงานตำรวจอินชอนเขาก็เผยว่าเขาได้ตรวจสอบหัวหน้าสถานีดับเพลิง ประจำสถานีดับเพลิงอินชอนฝั่งตะวันตกนะคะ แล้วก็มีรายงานว่าพวกเขาเนี่ย เอ๊ะ ไปได้บัตรคอนเสิร์ตมาได้ยังไงไม่รู้ ซึ่งเขาบอกว่าผู้จัดเนี่ยได้มอบให้ 80 ใบนะคะ กับหัวหน้าสถานีดับเพลิงนะให้มาเข้าชมงาน Summer Swag Show 2025 ที่จัดขึ้นที่อินชอนตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายน ซึ่งความพิเศษที่ทำให้หลายคนอยากมาดูก็คืออยากมาดูโรเซ่แบล็คพิงค์จ้า นอกจากนี้ยังมีจีดากอนบิ๊กแบงอีกต่างหากนะคะ โดยบัตรเนี่ยถูกส่งไปนะคะ ภายใต้ข้ออ้างว่าเพื่อเชิญครอบครัวของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเข้าชม แต่ว่าหัวหน้าสถานีดับเพลิงเนี่ยไม่ได้รายงานเรื่องนี้ต่อผู้บังคับบัญชานั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากกรมดับเพลิงอินชอนรับเรื่องแล้วนะคะ ก็มีคำสั่งพักงานหัวหน้าสถานีทันทีเลย แล้วก็มีการรายงานให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบนะคะว่ามีการละเมิดหรือเปล่านะคะ เป็นกฎหมายป้องกันการรับสินบน และผลประโยชน์โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะ ซึ่ง Summer Swag Show เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ต Summer Brand ดังของpsyด้วย ซึ่งมีเอกลักษณ์ตรงที่ผู้ชมเนี่ยจะได้สนุกไปด้วย แล้วก็โดนฉีดน้ำไปด้วยนะจ๊ะ เหมือนสงกรานต์บ้านเราเลย ก็จัดไปแล้วหลายเมืองค่ะ ทั้งอินชอน แดจอน แทกู แล้วก็ปูซาน โดยปิดท้ายที่เมืองกวางจูนั่นเอง ยกตัวอย่างหน่อยละกันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่บ้านเรานะ ที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาก็มีเคสโกงบัตรแล้วก็ตั๋วแปลกๆเยอะเลยนะคะ มีอยู่เคสหนึ่งค่ะ แม่ปลอมบัตรให้ลูกไปดูหนุ่มๆ BTS จ้า แม่ชาวเกาหลีนะคะ ปลอม QR code เลยค่ะ ในตั๋วคอนเสิร์ต BTS เพื่อพาลูกเข้าไปนะคะ แต่มันดันถูกจับได้เพราะเขามีระบบสแกนตั๋วไงเนาะ เหมือนที่เวลาเราไปดู Blackpink ที่ไทยเขาก็จะตึ๊ดสแกนแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็กันออกไป ไปสัมภาษณ์เป็นดราม่าใหญ่โต เพราะว่าแม่อ้างว่าแบบอยากให้ลูกมีความสุขสักครั้งในชีวิต แล้วคุณแม่ไม่ซื้อตั๋วล่ะ คนอื่นเขาก็ได้ตั๋วมาด้วยความยากลำบากเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเคสค่ะ แฟนคลับใช้ชื่อปลอมซื้อบัตร Blackpink นะ ซึ่งระบบในเกาหลีเนี่ยบังคับ Real Name Ticketing นะคะ หมายความว่าใครจะไปดู ต้องเป็นชื่อนั้นใช่ไหมเหมือนอย่างรอบนี้ที่ซื้อล่าสุดแอดก็ต้องใส่ชื่อนามสกุลแอดให้ถูกต้อง มีเพื่อนอีกคนไปดูก็ต้องเป็นชื่อนามสกุลเพื่อน จะมาใส่ชื่อแอด2ใบบ่ได้นะคะ แต่คราวนี้ค่ะ บางคนโกงนะคะ ใช้บัตรประชาชนคนอื่นในการจองใช้ชื่อปลอม คราวนี้มันก็เจอเคสที่ว่าคนซื้อตั๋วเป็นผู้ชายอายุตั้ง 80 แต่พอไปหน้างานเป็นวัยรุ่นจ้า เขาก็เลยไม่ให้เข้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะมีได้2กรณีก็คือจองให้กันและกันไปก่อน ซึ่งก็อาจจะยังแบบไม่รู้ชื่อนามสกุลที่ถูกต้องก็ใส่ชื่อคนจองไปเลย กับอย่างที่2คือเอาตั๋วมาขายต่อหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เป็นไปได้ คราวนี้มันก็มีที่พีคกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือมีแฟนคลับเนี่ยนอนหน้าสนาม 3 วันแต่ว่าโดนโกงค่ะ คือแฟนคลับคนนี้ไปดักซื้อบัตร resale นะคะ โดยใช้เงินก้อนใหญ่ในการซื้อพวกบัตร resale นี่บางทีเขาก็โกงราคาอยู่แล้วเนาะ แต่พอวันไปดูจริงค่ะ ตั๋วถูกยกเลิก เพราะคนขายเนี่ยดันไป refund ในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือคนขายเนี่ยได้เงินทั้งขึ้นทั้งล่องเลยทีเดียว ส่วนแฟนคลับเนี่ยก็คือใจเจ็บมากๆนะคะ เจ็บทั้งในกระเป๋า เจ็บทั้งใจดวงน้อยๆเลย อันนี้ก็เป็นเคสนะคะ ที่เขาเรียกว่ามีการโกงกินกันเรื่องบัตรคอนเสิร์ตในเกาหลีใต้เนาะ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้แอดไปละ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิกไลค์คลิกแชร์ด้วยนะ